ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นที่ช่วย บริหารปอดให้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคน อ่ะ เริ่มด้วยการ warm up นะคะ วางมือของเรา วางเป็นรูปถ้วยข้างสะโพกนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วจากนั้นนะคะ ค่อยๆหมุนคอนะคะ กดหูขวาไปหาไหล่ขวาค่ะ แล้วเราหมุนไปด้านหลังเงยหน้าขึ้น กดหูซ้ายไปหาไหล่ซ้ายค่ะ กดคางชิดอก ขออีกหนึ่งรอบค่ะ ทำช้าๆนะคะ เดี๋ยวจะหน้ามืดเนาะ ยืดลำคอนิดหนึ่ง กดหูขวา ไปหาไหล่ขวา หมุนไปด้านหลัง แล้วกดหูซ้ายไปหาไหล่ซ้าย และกดคางชิดอกค่ะ กลับมาตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะรีเวิร์สด้วยการหมุนไปทางซ้ายค่ะ กดหูหาหูซ้ายค่ะ แล้วอ้อมไปด้านหลังนะคะ แล้วกด หู ขวาไปหาหูซ้ายค่ะ กดคางชิดอกค่ะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ ยกศีรษะกลับมาตรงกลางค่ะ แล้วทีนี้เราหันไปมองทางด้านขวา เหมือนเรามองไหล่ขวา ไปด้านหน้าดึงคางไปหาหัวไหล่ขวา สาม สอง ลำตัวยังคงยืดตรงอยู่นะคะ ลำตัวไม่ยืดบิดไปนะคะ แล้วหนึ่งกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกหันไปมองทางด้านซ้ายค่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค กลับมาค่ะ เลื่อนมือประสานมือไว้ด้านหลังค่ะ บีบสะบักเข้าหากันเชิดอกขึ้นค่ะ คางเชิดขึ้นด้วยนะคะ หายใจยืดอก สาม แหงนหน้าขึ้นหาเพดานค่ะ เชิดอกขึ้น สาม สอง หนึ่ง แขม่วหน้าท้องและพับลำตัวของเราไปด้านหน้าค่ะ ใครวางหน้าผากลงได้วางนะคะ แล้วดึงมือที่ประสานกันไว้ข้ามศีรษะไปยืดตึงๆที่หัวไหล่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายแขนค่ะ ทีนี้ขาซ้ายอยู่ด้านล่างขาขวาอยู่ด้านบนนะคะ ให้หน้าแข้งเราขนานกับขอบเสื่อนะคะ กระดกปลายเท้านะคะ เท้าเราจะอยู่ตรงกันกับหัวเข่านะคะ แล้วส่งมือขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าค่ะ แขม่วหน้าท้องพับตัวไปด้านหน้า เดินมือไปด้านหน้ากดสะโพกพื้นนะคะ กดหน้าอกลงไปที่หน้าขานะคะ รู้สึกยืดตึงๆที่สะโพกขวาค่ะ ใครวางศอกได้วางแล้วทิ้งศีรษะลงค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าส่งแขนกลับขึ้นมายกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกวางมือขวาไปทางด้านขวาค่ะ วางศอกขวาลง แล้วยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหาเพดานค่ะ วางศอกซ้ายลงที่พื้นค่ะ สะโพกยังติดพื้นอยู่นะคะ ไม่คว่ำลำตัวลงนะคะ มองข้าม มือขวาขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้ายืดตัวยืดหลังค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ แล้วส่งขา ส่งปลายเท้าขวาไปหา นิ้วก้อยเท้าซ้ายค่ะ แล้วลาบหลังเท้าซ้ายลงนะคะ แล้ววางแขนค่อนข้างปูอาร์มลงที่พื้นค่ะ โยกซ้ายขวาซ้ายขวา หายใจ คว่ำสะโพกลงนะคะ หายใจ เดี๋ยวเราจะยืดแขนซ้ายตรงไปด้านหน้าคว่ำมือเป็นรูปถ้วย แล้วสอดแขนขวาไปใต้แขนซ้ายค่ะ วางหัวไหล่ แล้ววาง หน้าผาก ซ้ายลงค่ะ ไปหน้าผากขวาลงค่ะ เปิดอกขึ้น ค้างไว้ตรงนี้จะรู้สึกยืดตึงนะคะ ที่สะโพกซ้ายนะคะ มองข้ามหัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานนะคะ โอเค ใครไหวไปต่อนะคะ งอขาขวาของเรามาหาก้นนะคะ อ้อมมือซ้ายไปจับหลังเท้าขวาค่ะ แล้วดึงส้นเท้ามาหา ก้นค่ะ เปิดอกขึ้น สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ คลายค่ะ ดันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ติดปลายเท้าขวาค่ะ ลอยสะโพกถอยเท้า อกขวาไปหาเท้าซ้ายค่ะ เจอกันที่ Mountain Pose นะคะ แล้วก้าวเท้าซ้าย เอาวางเท้าซ้ายข้างนิ้วก้อยมือขวานะคะ ลดสะโพกลาบหลังเท้าเชิดอกค่ะ วางอกลง วางศอกลงที่พื้นค่ะ ยกซ้ายโยกขวานะคะ ปรับเท้าซ้ายให้ให้อยู่เป็นเส้นตรงนะคะ แต่ถ้ารู้สึกตึงมากเกินไปให้งอเท้าเข้าหาสะโพกได้นะคะ สำหรับมือใหม่เนาะ แต่ถ้าอยากความได้ความยืดเหยียดให้ตรงนะคะ โยกซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ ใช้สปริงเทคนิคในการยืดสะโพกแป๊บนึงนะคะ หายใจ ต่ออีกข้างนะคะ เราจะยืดแขนขวาตรงไปด้านหน้าขยุ้มมือเป็นรูปถ้วย แล้วสอดแขนซ้ายไป วางไหล่ซ้าย เปิดไหล่ขวาขึ้นหาเพดาน เดินมือขวาไปที่มุมขวาของเสื่อค่ะ ยืดตึงๆค่ะ หายใจ ใครไหวไปต่อนะคะ งอเข่าซ้าย เอ่อ งอเข่าขวามาหาก้น มือขวาอ้อมไปจับหลังเท้าซ้ายค่ะ ลองดูนะคะใครที่จับไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ค้างไว้ท่าเดิมก่อนได้นะคะ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ คลายแขนลงมาค่ะ แล้วยันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้วาดขาขวาของเรามายืดขาขวาของเรา และยืดขาซ้ายตรงไปด้านหน้าค่ะ ขยับขาคลายก่อนนะคะนั่งให้เป็นกระดูกรองนั่งนะคะ ชันเข่าขวาของเราขึ้นมา เอาข้อเท้าขวา ค่อนเท้าซ้ายค่ะ มือขวาวางประคองด้านหลัง ส่งแขนซ้ายขึ้น หายใจออกบิดอกไปทางด้านขวาเยอะๆ เอาแขนซ้ายขัดกับเข่าขวาค่ะ บิดตัวค่ะ มองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ห้า สี่ ท่านี้ช่วยนวดลำไส้นะคะ สาม ช่วยบิดแนวกระดูกสันหลังนะคะ ใครที่ ปวดหลังล่างนะคะ ท่านี้ช่วยได้นะคะ สอง หนึ่ง สลับมาตรงกลางค่ะ คลายท่าค่ะ สลับข้างค่ะ จับเข่าขึ้นลงขึ้นลงก่อนนะคะ แล้วชันเข่าซ้ายค่ะ ค่อม ค่อม เข่าขวานะคะ นั่งให้เป็นกระดูกรองนั่งทั้งสองข้างนะคะ มือซ้ายวางประคองไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้าส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจออกบิดอกไปทางด้านซ้าย เอาแขนขวาขัดกับเข่าซ้าย สายตาบิดมองข้ามไหล่ซ้ายไปค่ะ เขม่าหน้าท้องบิดจากกลางลำตัวนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกตัวกลับมาตรงกลางค่ะ คลายท่าออกค่ะ คลายขาออกค่ะ สะบัดสะบัดนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ โอเคค่ะ จากนั้นนอนราบลงไปนะคะ ค่อยๆนอนนะคะ ขึ้นลง เร็วๆ ระวังหน้ามืดนะคะ ดึงเข่าขวามากอดไว้ค่ะ มือประสานไปที่หน้าแข้งขวาค่ะ กระดกขาซ้ายไว้ค่ะ ดึงเข่าขวามาใกล้ๆกับรักแร้ค่ะ ท่านี้ช่วยนวดลำไส้นะคะ ช่วยขับของเสียนะคะ แล้วลดอาการท้องผูกนะคะ หายใจ ยืดขาขวาตึงขึ้นมาค่ะ เอา นิ้วโป้ง เอ่อ นิ้วชี้เกี่ยวนิ้วโป้งเท้า แล้วจับเอาไว้แบบนี้ค่ะ ไปไว้เกี่ยวไว้ค่ะ มือซ้ายกดไว้ที่หน้าขาซ้ายค่ะ สุตตาปาดาอาทุตตาปาดาสนะนะคะ ใช้ปิงเทคนิคนะคะ ดึงขาของเราเข้ามา แล้วคลาย จะรู้สึกยืดตึงๆที่เส้นใต้ขานะคะ เอาเท่าที่ไหวเนาะ หายใจเข้ายืดขาตึง หายใจออกค่อยๆกางขาขวาออกด้านข้างค่ะ มือซ้ายของเรากดหน้าขาซ้ายของเราไว้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกขากลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอาซ้ายของเราจับไปที่ขอบเท้าขวาค่ะ กอดเข่า กอดเข่าซ้ายก่อน กอดเท้าซ้ายเข้าหาลำตัวนะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง แล้วเอานิ้ว ชี้ซ้ายจากนิ้วโป้งขวาเกี่ยวนิ้วโป้งซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วบิดไปทางซ้ายค่ะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง เตะขาซ้ายออกไปด้านข้างนะคะ เอาแขนขวาจับที่ต้นขา ขวาไว้นะคะ กดเข่ากดต้นขาขวาลงหาพื้นค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ยกขาขวา เอ้ย ยกขาซ้ายกลับขึ้นมาค่ะ คลายค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะขึ้นหาหัวเข่าค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง วางศีรษะลงแล้วกลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะคะ แล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะช่วยบริหารปอดในวันนี้นะคะ ลองกันดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ